หวานใจพระเอกช่อง3วาร์ปสู่อเมริกาหลังเพิ่งเที่ยวด้วยกันมา เปิดตัวคบหาดูใจกันมาสักระยะแล้วสำหรับคู่รักสุดฮอตอย่างดรีมอภิชยา พานิชตระกูลกับพระเอกหนุ่มช่อง3มีน พีรวิชญ์ อัตชิตสถาพรซึ่งเราจะเห็นว่าทั้งคู่ควงแขนเที่ยวกันในหลายที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ภาพคู่แต่ก็รู้เลยว่าไปมาด้วยกัน อย่างทริปล่าสุดไปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนๆ ล่าสุดสาวดรีมกับมีนต้องห่างกันเพราะดรีมไปเที่ยวถึงอเมริกาที่ก่อนหน้านี้เพื่อนซีอย่างก้อยอรัชพรก็เพิ่งบินไปกับหนุ่มนิกกี้และพบว่านัตตี้เพื่อนซีอีกคนก็ไปพร้อมกันดรีมเอาละงานนี้แฟนคลับคงได้เห็นคอนเทนต์ดีๆจากสามสาวที่อเมริกาแน่นอนเลย